ยายเหี่ยวเอ้ย ข่อยเข้าไปในบ้านจักคราวก่อนเด้อ ถ่ายน้ำปลาให้แหน่ ถ่ายน้ำปลาให้แหน่เด้อ
เออ เออ นี่กูถ่ายน้ำปลาอีหยัง มืดอยู่นี่ ออกไปถ่ายทางนอกบ่เห็นดอก มันคือเหลือหน่อยๆ นึงน้ำปลา บอกกูถ่ายเฮ็ดหยังวะ
เอาพ่อใหญ่เหี่ยว เจ้าถ่ายน้ำปลาจั่งใดคือขุ่นเอเล่อยู่ เจ้าถ่ายให้ข่อยแล้วบ่นี่
เอ้า ข้อยก็ถ่ายให้เจ้าแล้วเด้ ข่อยก็ส่งเข้าในไลน์นี่ เจ้าบ่เบิ่งบ่
เอ้า ถ่ายน้ำปลาอันใดเดี๋ยวนี้ ฮะ
เอ้า ก็ถ่ายน้ำปลาอยู่ขวดน่ะ
โอ้ย เฒ่าผีบ้า น้ำปลานี่แหม นี่แหม นี่แหม เขาบอกให้ถ่ายน้ำปลานี่ บ่ได้บอกให้ถ่ายน้ำปลาขวด
โอ้ย กะจักแล้วว่าถ่ายน้ำปลาเนาะ
โอ้ย บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังเนาะ
บอกว่าถ่ายน้ำปลา มันก็ถ่ายน้ำปลาแล้วเนาะ โอ้